ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในวันนี้ในคลิป Deck Profile วันนี้ก็จะเป็นการจัด deck Narukami อีกแล้วนะผมนะวันนี้จะเป็นสาย Narukami เป็น Crimson นะครับอ่าบวกกับ Vanquisher นั่นเองนะที่เป็นเรียกว่าตัวหลักตัวใหม่ สอง ตัวที่มาในชุด จี ซี พี ศูนย์ สอง กันเลยทีเดียวนะครับโอเคก่อนอื่นอย่างเช่นเคยครับต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกผมการจัด deck การจัด deck ที่แอดมินถนัดนะครับผมนะแล้วก็นี้ลองแล้วว่าสนุกมากนะครับนะแต่ว่าต้องขออภัยในเรื่องการ์ดบางใบ sleeve อาจจะคนละลายกันเนื่องจากมาถ่ายทำนะครับนะของมันยังออกมาไม่เยอะครับมีไม่พอจัดเป็นหลาย deck นะครับโอเคอ่ะเริ่มกันเลยครับตัวความหนึ่งหาสามครับนะตัวเริ่มนะครับง่ายๆนะครับ counter blast หนึ่งเอาไปเข้า soul เปิดห้าใบจาก top deck หาเกรดสามขึ้นมือไม่เจอก็สับ deck เล่นไป trigger นะครับก็แบบ Narukami ของพี่ตลอดครับนะเป็นคิหกนะครับผมนะ draw ก็หกครับนะนี่เรียกว่าไปขุดของเก่ามาเพื่อจัดโดยเฉพาะเลยนะครับนะโอเคฮิวสี่นะครับผมก็จะเป็นแค่นี้ครับที่หก draw heal สี่จะไม่มีอะไรเยอะไปกว่านี้นะครับโอเคอ่ะมาต่อกันที่เกรดหนึ่งกันเลยนะครับขออนุญาตเก็บนิดนึง เกรดหนึ่งนะครับผมนะก็ใน deck ก็ van เก่งตัวเดียวครับนะช่างหัว rear มันนะครับก็ พี จี จี ครับเพราะว่าเราไม่ได้การ์ด rear บ่อยอะไรขนาดนั้นกับ Narukami นะครับเท่าที่เคยเล่นมานะครับต่อมาทิ้งไตครับสี่ใบนะครับอันนี้ก็ไว้ช่วยทิ้งไตนะครับเพื่อว่าจริงๆ deck มันใส่เกรดสามค่อนข้างน้อยนะครับอ่าปลดเบรกครับสี่ใบอันนี้ไว้เล่นเอาตรงๆเลยคือไว้เล่นกับ Crimson นะครับถ้าขึ้นช่วงแรกโดนแห่ตีเผาไม่ทันอย่างนี้นะครับก็เอาตัวปลดเบรกเนี่ยครับปลดเพราะว่า Crimson มันติด skill limit break สี่นะครับผมนะก็เอานี้ปลดได้เลยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัวถ้า vanguard หรือทับ legion นะครับและมีการมีตัวตก drop zone ด้วยความสามารถนะครับก็สามารถบวก สามพัน ได้นะครับก็เป็นตัวที่ว่าจะตกยังไงก็ตามตีตกตายตกด้วยการยิงอะไรก็ได้นะครับมันจะบวก สามพัน นั่นเองถ้า vanguard นะครับ legion โอเคทั้งหมด สิบสี่ ใบครับตามนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับเป็น สี่ สี่ สาม สาม นะครับ เหมือนทีมบอลไงไม่รู้ โอเค มาถึง เกรดสองของเรากันมั่งนะครับเกรดสองของเราก็ dam มันเหลือครับ deck นี้พูดตรงๆนะครับพูดโกงๆเอ้ยตรงๆเลยนะครับก็เลยใส่รับ boost ไปเลยสี่ใบครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ ต่อมาครับผมนะก็อย่างที่บอกครับ dam มันยังเหลืออยู่ก็ซาทูล่าครับสี่ใบ อ่ารับ boost มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่งนะครับเมื่ออยู่ในโจมตี vanguard นะครับและถูก boost สามารถ counter blast หนึ่งฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวเองหนึ่งใบแล้วก็ ใบที่ถูก retire ออก bind zone นะครับซาทูล่ามีความสามารถคือมันไม่สามารถโจมตี rear guard ได้ครับและมีความสามารถหนึ่งคือถ้ามันโจมตี vanguard อ่าในมันจะถ้ามันอ่าพลังมันจะบวก สามพัน นะครับใน turn เราแล้วก็ได้รับ text เมื่ออยู่ในโจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับผมสามารถ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็บายหลุมเขาได้หนึ่งใบนั่นเอง สุดท้ายครับกับตัวหงาย dam นะครับถึงมันจะไม่กิน dam ก็จริงครับแต่ว่าในช่วงเวลาเนี้ยมันก็ยังไม่มีอะไรใส่น้องๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ที่ไม่ใส่ตัวตีติดสิบสองที่ติดวอร์มิเลียนล่ะครับนะก็ต้องบอกก่อนครับเราไม่ได้อยากยืนเป็นวอร์มิเลียนครับและ Legion มันก็ไม่ได้ Legion ง่ายขนาดนั้นใน deck นี้ถึงรู้แหละว่ามันถมหลุมไปเดียวก็ได้ stride เก่งกว่าครับนะโอเคทั้งหมดสิบสองใบครับ อ่ะ ทีนี้มาถึงเกรดสามกันแล้วนะครับ เกรดสามก็จะมี Crimson ครับสี่ใบนะครับนะไอ้สามใบขออภัยที่มีความสามารถคือขออนุญาตอ่าน ความสามารถบนสุดนะครับเป็น Active นะครับตัวนี้ Legion กับ Vermilion นะครับอันที่สองเป็น Active เช่นกันนะครับในช่อง Vanguard หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn Limit Break สี่นะครับผมเลือกความสามารถของ Active ของ Legion Mate คุณหนึ่งอ่าหนึ่งใบนะครับ จนจบ turn ความสามารถนั้นนะครับก็ใช้ฟรีโดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ก็คือมันทำให้ Vermilion น่ะโจมตีแถวหน้าสามตัวพร้อมกันได้ฟรีนะครับนะแล้วก็มีเทคอีกอันหนึ่งครับเป็น Active เหมือนกันในช่อง Vanguard Soul Blast หนึ่งครับเมื่อ unit นี้อ่าเมื่อ unit อ่าขออภัยเมื่อ unit ใบอื่นในแถวแนว ถ้าคุณมี unit ใบอื่นในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit เนี้ยก็สามารถ soul blast หนึ่งและบวก สองพัน ได้จนจบ turn ก็คือมันทำให้มันข้ามเส้นนั่นเองเพราะว่าเอาจริงๆพอกดปุ๊บมัน Legion เป็น สองหมื่นสองพัน ใช่ไหมกด skill ถ้ามันกด skill คู่กับวอร์มิเลียนได้ปุ๊บมันจะตีเป็น สองหมื่นสี่พัน soul blast หนึ่งเป็น สองหมื่นหกพัน ข้ามเส้นเลยนะครับง่ายๆโอเคต่อมาก็เป็นวอร์มิเลียนครับสองใบที่มีความสามารถอ่าสองอย่างเหมือนกันอันแรกคือ Limit Break สี่ครับ Counter Blast สามอ่า unit เนี้ยสามารถได้รับความสามารถคือโจมตีแถวหน้าพร้อมกันสามตัวนะครับนะแล้วก็บวก สองพัน นะครับแล้วก็ถ้าไม่มี clan มันอยู่ในสนามเลยอ่ะมันจะลบ สองพัน อ่ามันจะลบไป สองพัน เหลือ เก้าพัน นะครับสุดท้ายก็ Vanquisher ครับ ที่มีความสามารถคืออ่าอันล่างก่อนนะครับเมื่อ stride ทับมันสามารถ Counter Blast หนึ่งได้ครับแล้วก็เลือก retire นะครับขออนุญาตเดี๋ยวดูก่อน retire ตัวไหน อ่า retire retire การ์ดแถวหน้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบแล้วก็เอาตัวนั้นไป bind zone อ่าในสภาพหงายหน้าด้วยนะครับแล้วแล้วก็ ถ้าใน Gen Break แล้วก็มีอีกเทคหนึ่งคือ auto กัน Gen Break สองถ้ามีการ์ดนะครับที่ถูกอ่า retire อา bind นะครับนะขออนุญาตอ่านอีกทีแล้วกัน Gen Break สองนะผมในเมื่ออ่าเมื่อ rear guard ของคู่แข่งนะครับตก drop zone จากความสามารถการ์ดนะครับจะบวก สามพัน บวกหนึ่ง cri จนจบ turn ก็คือถ้า ในช่วง Gen Break สองถ้าเราไม่ stride เนี่ยแล้วมีการ retire มันจะบวก สามพัน บวก cri ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเก็บ stack พลังไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันจะไม่บวกทีละ ห้าพันไงมันจะบวกทีละ สามพัน นะครับแต่ว่ามันจะได้ cri มาแทนเพิ่มอีกด้วยทั้งหมดก็เจ็ดใบครับตามนี้นะครับนะก็ผัดตัวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเล่นได้ สุดท้ายกับ stride นะครับผม stride ก็จะมี stride หัวแรครับสี่ใบมีความสามารถคือถ้า unit นี้โจมตี hit vanguard นะครับนะฝั่งตรงข้ามเลือก retire ตัวเองหนึ่งใบแล้วก็ bind หลุมเขาสองใบนะครับเราเลือก bind นะตอนหลุมแต่ว่า retire เขาเลือก retire ตัวเองและสุดท้ายก็ Conquest ครับมาสี่ใบเหมือนกันนะครับมี text active นะครับในช่อง vanguard นะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับงาอาหงายตัวเองนะครับถ้ามีการ์ดใน G zone หงายสองใบนะครับ retire ฝั่งตรงข้ามอ่าแถวหน้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนะครับแล้วก็ unit นี้จะได้แจกเทคให้ตัวอื่นบอกว่าในแถวหน้าเราทั้งหมดนะครับนะจะบวก อ่าตามแถวหน้าฝั่งตรงข้ามช่องละ ห้าพัน ก็คือถ้าตรงลงข้างหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยว่างสองช่องก็จะเท่ากับว่าแถวหน้าของเราจะบวกหมื่นบทนั่นเองนะครับนะโอเค ง่ายๆมาวิธีการเล่นครับวิธีการเล่นเนี่ย ทำไงก็ได้ครับให้วอร์มิลเลียนอ่ะไม่เป็น van นะครับถ้าวอร์มิลเลียนขึ้น van เนี่ยโอ้โหกรี๊ดแน่นอนครับเพราะว่ามันเล่นยากเลยทีเนี้ยโอเค ก็ ride ไปก่อนครับถ้าดูบนมือแล้วเรามีตัวทิ้ง stride พร้อมแล้วหรือว่ามีเกรดสามอื่นๆแล้วนะครับเราก็ยังไม่ต้องไปหาหรอกนะครับวางทิ้งไว้เงี้ยไว้ boost ก็ได้ครับนะ โอเค พอทีนี้พอช่วงเกรดสองเราก็ ride เป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็เอาอาซาทูล่านะครับกดไว้ต้นเกมเลยเอาซาทูล่าตีตี van เลยหมื่นหนึ่งฮิตปุ๊บเราก็ได้ counter blast หนึ่งนะครับแล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็บายหลุมเขาหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถึงสิบสามครับตี van อันนี้ก็เช่นกันครับถ้าฮิตปุ๊บก็ได้หงาย dam ของซาทูล่ากลับขึ้นมาง่ายๆแค่นี้เองครับในช่วงต้นเกมนะครับนะจริงๆพวกซาทูล่าเนี่ยตายง่ายมากเขาฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหล่อตีนมากเลยนะครับตี rear เขาก็ไม่ได้ โอเค อ่าพี่ขอในกรณีต้นเกมแล้วกับปลายเกมแล้วกันกรณีต้นเกมพี่แนะนำถ้าเป็น Vanquisher ก็ stride เป็น Vanquisher ไปก่อนนะครับนะ ก็ใน turn นี้ปุ๊บถ้าเราเกิดใช้ stride ได้แล้วก็ stride เลยครับนะโอเค stride ปุ๊บ พอ stride เราก็หัวแรมาครับ ถ้าเขามีแถวหน้าก็สามารถ counter blast หนึ่งแล้วก็ retire ทิ้งไปเลยได้ครับนะแต่ถ้าไม่มีก็อ่าไม่ต้องใช้เทคฐานนะครับนะแล้วก็อาจจะมีตัว call ลงนะครับปลดเบรกลงไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเรามาต่อตัวนี้ครับไว้หงาย dam ถ้าเกิดเราใช้ dam ตัวนั้นเราก็หงายคืนหรือใช้ dam ตัวนี้เราก็ได้หงายคืนอยู่ดีนะครับนะก็มือหนึ่งเนี่ยอัด van ไปก่อนเลยนะครับเขาต้องการอยู่แล้วแหละขอ ห้าพัน ดีมากเลยตัวเนี้ยนะครับนะถ้าไม่มีตัว boost ก็ขออย่างน้อยๆ ห้าพัน แล้วนะครับอันนี้ก็ สามหมื่น ครับถึงจะไม่ข้ามเส้นไม่เป็นไรกดดันเหมือนกันนะครับเพราะตีฮิตฝั่งตรงข้ามต้องเลือก retire ตัวเองหนึ่งใบแล้วก็ถูกใบหลุมอีกถ้าเล่นกับ deck Legion เนี่ยโอ้โหกรี๊ดแน่นอนนะครับสุดท้ายข้างนี้อาจจะเป็น หมื่นหกพัน นะครับตั้งต้นที่ หมื่นหกพัน สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหกพัน สามหมื่นหนึ่งพัน อะไรว่าไปตีฮิตก็ได้หงาย dam ถ้าได้ใช้ซาทูล่าเนี่ยก็ได้หงาย dam ให้มันคืนหรือใช้ฐานในนี้ก็ยังได้หงาย dam ให้มันคืนนะครับไอเนี่ยพวกเนี้ยตัวลอดตีนทั้งนั้นนะครับนะใน deck เนี่ยโอเค ก็ทีนี้ วิธีการเล่นนะครับก็ทีนี้ stride แรกก็ช่างมันถ้าในช่วงต้นเกมนะครับ เสร็จปุ๊บ Narukami ต้องบอกตรงว่ามันเป็น deck ค่อนข้างยื้อพอสมควร นะครับนะเราอาจจะเล่นไป stride สองก็ยังเป็น Conquest ก็ได้ครับนะ stride สองเป็น Conquest เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ counter blast หนึ่งยิงแถวหน้าไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็หงายตัวเองก็ยิงแถวหน้าอีกตัวหนึ่งนะครับพอยิงแถวหน้าอีกตัวหนึ่งปุ๊บฝั่งตรงข้ามไม่มีแถวหน้าเนี่ยมันก็จะบวกหมื่นหมื่นหมื่นนะครับผมอันนี้สองหนึ่งก็ต้องการ์ดเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นสามสี่หมื่นนะครับอันนี้ก็การ์ดไม่การ์ดว่าไปอันนี้ก็สองหกฮิตก็หงาย dam ได้นะครับก็ขาย dam ของพวกนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บและทีนี้นะครับอ่าไอกรณีอย่างเงี้ยมันน้องๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะเล่นกันได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่า ในช่วงปลายเกมจริงๆ ตัวหงาย dam ตาย ซาทูล่าก็จะถือว่าใช้ไม่ได้ แล้วเราจะตีกดเขายังไงนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ตัดปัญหานี้ไปครับ ด้วยการใส่ตัวที่มันไม่กิน dam ออกมา เพราะว่าใน turn ประมาณกลางๆเกมเนี่ยต้องยอมรับว่า dam มันไป มันอาหลุม drop soul เราคงไปเยอะนะครับ เราก็ ride เลยครับอาคิมสันนะครับ ทีนี้ก็ Gen Break ก็ติดแล้วอะไรก็ติดแล้วนะครับ ประกาศซิกเมดได้เลยนะครับซิกเมดไปปุ๊บ เรียกคู่กับวอร์มิลเลียนครับ นะ ง่ายๆเลยเออคิมสันมันควรต้องอยู่ข้างนี้สิ ขออภัยปึ้มอ่าคู่กับวอร์มิลเลียนนะครับ และทีนี้ จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้อ่าไม่ต้องใช้ไอ้ skill Counter Blast แล้ว เพราะว่ามันปลดแล้ว ติดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งก็ปลดแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่โดนเผานะครับ ถ้าไม่เล่นกับ clan เผาเนี่ย มันอยู่อย่างเงี้ยสบายครับนะอ่าจะเอาลงตัวลงไปช่วยทำให้หงาย dam เพิ่มก็ไม่ผิดพลาดประการใด หรือว่าจะกดดันด้วยการจะอยากยิงแถวหลังเขาอีกก็ได้นะครับนะถ้าเขามีแถวหลัง และทีนี้นะครับ ก็คำนวณก่อน เอออ่า อันนี้โจมตีไปปุ๊บนะครับ อันนี้เป็นสองหมื่นอ่าสองหมื่นสี่นะครับ บวกสี่พันเป็นสองหมื่นแปดมันข้ามเส้นไหม ถ้าอยากให้มันสูงกว่านี้ อ่า ก็เอาเนี้ยเข้า soul ไปก็ได้ หรือถ้าอยากให้แบบตีธรรมดานะครับ van เข้าสู่สภาพ Legion แล้วก็ call ตัวเนี้ยไว้ละ boost ให้ rear guard ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ และทีเนี้ยพอมันเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สั่ง van โจมตีเลยนะครับ อันเนี้ยมันสองหมื่นแปดแล้ว ถอด soul หนึ่งก็ไม่คุ้ม ถอด soul สองอีกก็ไม่น่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราเอา soul ไว้ทำอย่างอื่น หรือถ้าน้องๆแบบเฮ้ยพี่ผมจะปิดแล้ว ผมต้องการจะปิดเขาไว้ใน turn นี้ น้องถอด soul สองเลยครับ มันจะบวกไปสี่พันก็เท่ากับว่ามันจะเป็นสองแปด สองแปดบวกสี่พันมันเท่ากับสามสอง สามสองเนี่ยตีไปปุ๊บนะครับ มันก็เกินเส้นสามหนึ่งพอดี มันก็เรียบร้อยอ่ะตีไปอย่างนี้ก็ได้ครับสามหนึ่งอ่าสามตัวหน้าพร้อมกัน สมมุติเขา full board เลยนะสามตัวหน้าพร้อมกันปุ๊บเขาอาจจะไม่การ์ดหรือการ์ดอะไรก็ได้ ถ้า rear ตายปุ๊บไอ้นี้จะบวกสามพัน สามพันใบเท่ากับว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันจะบวกไปแล้วหกพันนะครับ แล้วก็เอาอันนี้ตี มันจะเป็นอาจจะเป็นหมื่นหกสองหมื่นหนึ่งแล้วว่าไป ใช้ skill counter blast หนึ่งนะครับ พอ counter blast หนึ่งปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามต้องเลือก retire ตัวเองหนึ่งใบ แล้วก็ใบนั้นถูกบาย พอบายปุ๊บไอ้นี้จะบวกไปเก้าพันนะครับ พอบวกเก้าพันปุ๊บ อันนี้ตีมันเริ่มที่หมื่นแปดครับ เริ่มที่หมื่นแปดบวกไปเก้าพันนะครับนะก็เท่ากับสองหมื่นเจ็ดนะครับ ตีฮิตเราก็สามารถ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็บายหลุมเขาได้หนึ่งใบ ช่วงปลายเกมเราจะเอา dam มาให้พวกนี้ใช้แทนนะครับ จริงๆ ตอนเป็น van เนี่ยไม่ต้องเอาตัวนี้ไปยืน van ก็ได้นะเดี๋ยวเอาเป็นใครไปยืน van เอาเป็นใครไปยืน อ่า ไม่ต้องเป็น Vanquisher ยืนต้นเกมก็ได้ เป็นคิมสันยืน van ก็ได้นะครับ แต่ว่าขอตัวเดียวไม่เอาวอร์มิลเลียนครับ เล่นยากเกินนะครับ เพราะว่าถ้า เราต้องเป็นวอร์มิเลียนเนี่ยเราต้องคิดคิดว่าเอาเกรดสามมาทิ้ง stride เนี่ยมันจะลำบากนะครับนะหรือจะปั๊มแรงๆในการที่เอาตัวนี้ลงสองข้างเลยก็ได้ถ้าเรารู้ว่าเราขึ้นสี่ dam แน่ๆแต่พี่ใส่ตัวปลดเบรกไว้เพื่อต้นเกมครับนะเวลาตีปุ๊บมันปลดเบรกแน่ๆมันก็ตีได้สามตัวสามตัวสามตัวเรื่อยๆแน่นอนครับไอ้ตัวพวกนี้ก็มาช่วย burn dam ในการใช้ dam เพราะว่า deck เนี้ยจริงๆถ้าจัดแบบ อ่าเป็นอันนี้ล้วนไม่มี dam ใช้อะครับนะไม่มีไม่มีใครไปใช้ dam มันเลยขาวสะอาดแน่ๆนะครับและถ้ามันยังปิดไม่ได้จริงๆในการตีหรือว่าอะไรก็ตามก็สุดท้าย burn มือด้วย Conquest ก็ได้ครับ Conquest เรามีสองคู่อย่างนี้ใช้ได้สองครั้งโดยประมาณโอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับกับ deck เวอร์มิเลียนก็เป็น deck หนึ่งที่พี่มองและชอบมากนี่ไปอุตส่าห์ไปหา full art มาเลยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe เช่นเคยนะครับฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ด้วยแน่นอนนะผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิป deck profile ครั้งต่อไปผมสวัสดีครับ